สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ เริ่มเข้าฤดูกาลในการทำนาแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดมองหาตัวโครงรถไถนาเดินตาม หรือเครื่องยันม่าคูโบต้านะคะ ทางร้านมีจำหน่ายให้ในราคาย่อมเยา ตัวนี้จะเป็นตัวโครงสยามพัฒน์นะคะ สภาพโครงจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากสีของโครงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแขน สีเสื้อเกียร์ รวมทั้งสติกเกอร์นะคะ สภาพยังสมบูรณ์ และใช้งานได้ตามปกติทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงตามสภาพ ทางร้านขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คือร้านไม่ได้มีการเก็บสีแขนให้นะคะ เนื่องจาก ด้วยสภาพอากาศด้วย แล้วก็ให้ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้โดยที่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องอสีของแขนนะคะ ตัวนี้จะมีรอยของสนิมที่แขนเนื่องจากการเก็บรักษาของเจ้าของเดิมนะคะ ร้านก็เลยไม่ได้มีการทำเก็บสีแขน แต่ไม่ได้มีรอยสนิมใหญ่นะคะ เป็นการจอดตากแดดของเจ้าของเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครงเหล็กนะคะ ดุมใหญ่เพลาใหญ่ เป็นโครงสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังค่ะ และร้านก็ยังมีการขึ้นไว้เป็นชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ ที ร้อยไฟใหญ่พร้อมโครงสยามพัฒน์ ตัว อาร์ ที ร้อย ดี ไอ นะคะ พร้อมโครงสยามพัฒน์ เครื่องและโครงทุกตัวนะคะ สภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสยาม หนึ่งสามหนึ่ง ใยแมงมุมนะคะ พร้อมโครง อาร์ ที ไอพร้อมเครื่อง อาร์ ที ร้อย นะคะ และตัวนี้จะเป็นตัวอยุธยาแท็กเตอร์พร้อมเครื่อง ยันม่า ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า วาย เอ็ม ค่ะ และตัวต่อไปจะเป็นตัวโครงกระทิงแดงนะคะ พร้อมเครื่อง ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า วาย เอ็ม นะคะ สภาพเครื่องและโครงทุกๆตัวนะคะ พร้อมใช้งานทั้งหมด ที่ร้านจะเน้นสภาพเดิมๆ